สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้เราก็มาย้อนฟังการให้สัมภาษณ์ของกาบี้ครับ ดาวตบขวัญใจของคนไทยจากประเทศบราซิล ที่แน่นอนว่าคนไทยก็ชื่นชอบเธอกันเยอะมากๆ แล้วต้องบอกเลยครับว่า สอง ปีซ้อนมาแล้วที่เธอได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงประเทศไทยของเราตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ก็ต้องขอบคุณภาพแล้วก็ข้อมูลจากทางช่องวันด้วยสำหรับปีที่แล้ว โดยได้มีนักข่าวจากช่องวันได้มีการสัมภาษณ์เธอ กาบี้ก็ได้บอกเลยครับว่าฉันรักเมืองไทยขอบคุณมากๆสำหรับแฟนๆที่ให้กำลังใจเธอ หวังว่าวันหนึ่งจะได้มาเล่นที่ประเทศไทย และได้ถ่ายรูปกับแฟนๆชาวไทยนั่นเองครับ หลังจากนั้นปีล่าสุดที่ทางช่องเจ็ดได้มีการสัมภาษณ์กาบี้ว่าจะมาที่ไทยหรือไม่ กาบี้ตอบชัดเจนเลยครับว่ามาที่ไทยแน่นอน แล้วก็บอกว่าฉันรักเมืองไทย รักคนไทยจำได้ว่าทุกครั้งที่เราไปแข่งมันยอดเยี่ยมจริงๆ แฟนชาวไทยสุดยอดจริงๆ กาบี้ก็อวยยศไทยของเรารัวๆเลยครับ แล้วก็พูดเหมือนกับปีที่แล้วเลยว่า อยากมาถ่ายรูปกับแฟนๆชาวไทยครับ แล้วตอนนี้กาบี้ก็ได้ทำสิ่งเหล่านี้แล้ว ได้มาถ่ายรูปกับแฟนๆชาวไทยที่ชื่นชอบเขา ไม่แปลกใจเลยครับที่กาบี้จะแฮปปี้มีความสุขที่ได้มาประเทศไทย เธอบอก สอง ปีรวดเลยว่ารักเมืองไทยแล้วก็อยากมาถ่ายรูปกับแฟนๆชาวไทยครับ น่ารักจริงๆครับกาบี้